สวัสดีครับ ใครที่ติดตามวอลเลย์บอลมานั้นก็ต้องรู้จักบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีอย่างแน่นอนล่ะครับ ก็เรียกได้ว่าเธอคนนี้ก็มีฝีมือที่เก่งกาจที่ทุกคนให้การยอมรับ อีกทั้งยังมีความรับผิดชอบ ความอดทนในการฝึกซ้อมอีกต่างหากนะครับ จึงทำให้เธอมาถึงจุดนี้ได้ แต่เส้นทางในการก้าวมาสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติของเธอนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเราก็มาดูกันว่าเธอนั้นเป็นใครมาจากไหนครับ แล้วก็ต้องเจออะไรมาบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องไปทำความรู้จักกับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้กันก่อนนะครับ ชัชชุอร โมกศรีหรือบุ๋มบิ๋มนะครับ เธอก็เกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันอายุก็ย่าง ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ ภูมิลำเนาของเธอก็เป็นคนอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่วนสูงก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร กระโดดตบ สามร้อยสอง เซนติเมตร บล็อกก็ สองร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร ชัชชุอร โมกศรี บิดาของเธอก็ชื่อชัยโมกศรีนะครับ และก็มารดาชื่อสุบรรณโมกศรี ส่วนเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการวอลเลย์บอลของเธอ ก็เริ่มจากที่บุ๋มบิ๋มได้เข้ารับการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งของโรงเรียนเทศบาลสาม วัดชัยนาวาสนั่นเองนะครับ ด้วยความสามารถของเธอรูปร่างที่สูง ก็ทำให้เธอได้เป็นตัวหลักของทีมโรงเรียน และก็ลงแข่งขันในแมตช์ต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยเธอก็มีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาประเภทกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ตามโครงการส่งเสริมความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาของกองการศึกษาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยที่นายเอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีมีนโยบายการส่งเสริมทางด้านกีฬา เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีสุขภาพและสามารถใช้การกีฬาพัฒนาไปสู่อาชีพได้ ซึ่งชัชชุอรในขณะนั้นก็ได้รับการฝึกวอลเลย์บอลโดยมีอาจารย์เฉลิมชาติรุจิเชา รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสาม วัดชัยนาวาส เป็นผู้ดูแลและฝึกสอนนะครับ โดยทางโรงเรียนก็ได้ส่งเสริมเข้าร่วมการแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลทั้งระดับกีฬาท้องถิ่น ระดับภาค ระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง สโมสรวอลเลย์บอลอยุธยา เอ ที ซี ซี เป็นทีมวอลเลย์บอลที่เข้าร่วมการแข่งขันลีกอาชีพในประเทศนะครับ โดยมีจรัสเนียมทับทิมและชำนาญดอกไม้เป็นผู้ฝึกสอน ได้เล็งเห็นแววความสามารถจึงได้นำมาพัฒนา แม้ด้วยวัยเพียงแค่ สิบสี่ ปี แต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะสามารถเข้าร่วมในการฝึกซ้อมกับนักกีฬาคนอื่นในทีมได้เป็นอย่างดี จนสามารถพัฒนาขึ้นเป็นผู้เล่นตัวหลักให้กับสโมสรได้ และก็ได้ลงเล่นทำการแข่งขันเกมแรกของการเปิดฤดูกาลโดยพบกับทีมอุดรธานีนะครับ ในเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เธอก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ ซึ่งเพื่อนร่วมทีมของเธอตอนนั้นก็มีรุ่นพี่อย่างพิมพิชยากกรำ บีหลังทีมชาติไทย และเพียวอัชรพรคงยศที่เล่นตำแหน่งเดียวกับเธอนะครับ ของปี สองพันสิบห้า ที่จัดขึ้นประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งทีมของเธอก็เป็นฝ่ายชนะทีมชาติญี่ปุ่นในรอบรองชนะเลิศด้วยคะแนน สามต่อสอง เซตนะครับ ส่วนในรอบชิงชนะเลิศทีมของเธอก็เป็นฝ่ายพ่ายทีมชาติจีนด้วยคะแนน สามต่อหนึ่ง เซต ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ชัชชุอรก็เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ของปี สองพันสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งทีมของเธอก็ได้อันดับที่สอง โดยในรอบชิงชนะเลิศเป็นฝ่ายพ่ายทีมชาติญี่ปุ่นด้วยคะแนน สองต่อสาม เซต นอกจากนี้แล้วเธอก็ยังได้รับรางวัลตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม ต่อมาชัชชุอรก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรเอเชียปี สองพันสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นประเทศคาซัคสถานนั่นเอง รวมกับสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมชลบุรี ซึ่งทีมของเธอก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นฝ่ายชนะทีมสโมสร ฮิซามิสึสปริงด้วยคะแนน สองต่อสาม เซต และเธอก็ยังได้รับรางวัลตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม และในเดือนสิงหาคมเธอก็ได้เข้าแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี สองพันสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งทีมของเธอก็ได้รับอันดับที่สองนะครับ โดยรอบชิงชนะเลิศก็เป็นฝ่ายพ่ายทีมชาติญี่ปุ่นด้วยคะแนน สองต่อสาม เซต ในเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ชัชชุอรก็ได้ทำหน้าที่ร่วมกับทีมโรงเรียนกาญจนภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งชัชชุอรก็ได้มีส่วนช่วยให้ทีมเป็นฝ่ายชนะทีมโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหก ในรอบรองชนะเลิศด้วยคะแนน สองต่อสาม เซต นอกจากนี้แล้วเธอก็ยังได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าอีกด้วย ในปี พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชัชชุอรได้เข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคาม คณะศิลปศาสตร์นะครับ สำหรับชัชชุอร โมกศรีแล้วก็ไต่อันดับฐานะนักวอลเลย์บอลหญิงดาวรุ่ง โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ถูกสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างสุพรีมชลบุรีอีเทค ดึงตัวเข้าเสริมทัพร่วมกับรุ่นพี่ทีมชาติอย่างปลื้มจิตถิ่นขาว และนุสลาต้อมคำนะครับ ก่อนที่จะพาทีมไปถึงตำแหน่งแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ปี สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบแปด ซึ่งผลงานส่วนตัวบุ๋มบิ๋มก็คว้าตำแหน่งตัวตบหัวเสายอดเยี่ยมไปครอง ทั้งนี้ชัชชุอร โมกศรีก็ได้มีโอกาสไปลงเล่นในต่างแดนกับทีม พี เอฟ ยู Blue Cat ของประเทศญี่ปุ่นในฤดูกาลปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ แม้จะไม่ได้รับการต่อสัญญา แต่ผลงานส่วนตัวของบุ๋มบิ๋มแล้ว ก็ถือว่ายอดเยี่ยมทำแต้มรวมไปถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนน ก่อนจะกลับมาเป็นกำลังหลักของนครราชสีมาเดอะมอลล์ลุยวอลเลย์บอลหญิงในไทยแลนด์ลีกนะครับ บุ๋มบิ๋มก็ได้แสดงศักยภาพยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง จนได้รับความสนใจจากสโมสรจากต่างประเทศของประเทศตุรกีนะครับ และก็ได้รับสัญญาอาชีพจากซาริเยเบริเยดิซี่ ทีมวอลเลย์บอลหญิงในลีกตุรกี ดึงตัวไปร่วมทีมโดยมีอัชราพรคงยศ มือตบหัวเสาชาวไทยอีกรายสังกัดอยู่ด้วยนะครับ ส่วนผลงานที่มีกับทีมชาติชุดใหญ่ก็คือ อันดับ ห้า รายการ เอ วี ซี Cup ปี สองพันสิบสี่ เหรียญทองซีเกม ปี สองพันสิบห้า เหรียญเงินมงโทวัลลี่มาสเตอร์ ปี สองพันสิบหก อันดับ หก เวิลด์กรังปรี เหรียญทองซีเกม ปี สองพันสิบเจ็ด เหรียญเงินเอเชียนเกม ปี สองพันสิบแปด เหรียญทองแดงเอเชียนคัพ ปี สองพันสิบแปด เหรียญทองซีเกม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่างไรก็ตามก็มาคอยติดตามสาวสวยแนวรุกคนนี้ต่อไปนะครับ อายุของเธอก็ยังน้อยอยู่นะครับ มีโอกาสไปได้ไกลกว่านี้อย่างแน่นอน